ครับ วันนี้เรามาพบอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ช่างเต๋า T T Racing Gear จะ นำเสนอนะครับคันนี้เป็นเอ่อ All New D-Max นะครับ ก็คือคันนี้ได้ทำการ modify มาแล้ว แล้วก็ ใส่เทอร์โบใส่เทอร์โบเป็น เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า แปรผัน แต่ว่า ได้ทำการ modify เกียร์ใส่ออยเกียร์นะครับ แล้วก็ เอ่อโมเกียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่กล่องเกียร์แบบ standalone นะครับ ในในในรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเราเพิ่มมาดูกันนะ อ่าก็จะเป็นจะเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ อ่ากล่องใบใหญ่นะครับ อ่า ก็เราจะใช้อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อยจะเป็นไทเทเนียมนะครับ รุ่นใหม่รุ่นใหม่นะครับ อ่าคันนี้ก็มีกล่องคันเร่ง มี auto boost นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวไปดูหน้าจอกัน หน้าจอรุ่นใหม่เป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดู อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอรุ่นใหม่นะครับ หน้าจอรุ่นใหม่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดออนกุญแจให้ดูนะ อ่า นะครับเรื่องประมาณนี้ จะบอกสถานะเกียร์นะครับ กิโลเมตร ที ที เอส นะครับ แล้วก็ pressure แล้วก็โหมดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ จะเป็นเกจวัดอุณหภูมิเกียร์นะครับ ออกจากเกียร์มาตอนนี้อยู่ที่ หกสิบแปด องศานะครับ แล้วก็ระบายความร้อนกลับมาแล้วอยู่ที่ ห้าสิบแปด องศานะครับ อันนี้จะระบายความร้อนได้ถึงส่วนต่าง สิบ องศาเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนสนใจก็มาติดต่อได้เลยครับ ผม ช่างเต๋า T T Racing Gear ยินดีดูแลครับผม ขอบคุณครับ